สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา การตั้งค่าพิมพ์ซองจดหมายครับ ไปที่ Mailing ครับ แล้วก็ไปที่ Envelope นะครับ ตรงส่วนนี้ก็คือ เป็นส่วนที่เราจะพิมพ์ชื่อที่อยู่ที่เราจะส่งแล้วก็พิมพ์บนซองจดหมายนะครับ เดี๋ยวเราพิมพ์ชื่อที่อยู่กันเลยดีกว่า หลังจากตั้งค่าการพิมพ์นะครับ ตรงส่วนเมื่อกี้ก็คือส่วน เราตั้ง option ครับแล้วเราจะเลือกเลือกขนาดซองจดหมายที่เราใช้อย่างผมเลือก สี่หก นะครับ หรือเราตัดปรับตัวอักษรก็กดตรงที่ฟอนต์นะครับ แล้วแต่เราเลือกเหมือนกันตรงนี้แล้วแต่นะครับ กดโอเค ตรงนี้เราเลือกขอบนะครับ ถ้าเราเลือกตรงนี้เห็นไหมขยับมาตรงนี้ครับ นั่นก็คือขอบล่างขอบบนพูดง่ายๆนะครับ โอเคครับ กดเลือกตามใจชอบเรา เรากดพิมพ์ได้เลยนะครับ แต่ว่าผมว่าเลือกเป็น add to document ไว้นะครับ ตรงส่วนสีฟ้าเนี่ยจะเป็นส่วนที่แสดงว่ามันจะออกตรงส่วนไหนของกระดาษนะครับ ตรงนี้ส่วนสีฟ้าเราเลื่อนไปเลื่อนมามันก็จะขยับ ตรงนี้เราก็ยังสามารถปรับแต่งตัวอักษรได้อยู่นะก่อนที่จะพิมพ์นะครับ เราเลื่อนไปเลื่อนมาขยายขนาดก็ได้นะครับ แล้วแต่เนี่ยครับขยายขนาดให้ดูให้ก่อนจะพิมพ์เราต้องเห็นมันครบทั้งก้อนนะครับ ขยับไปขยับมาได้ ครับวันนี้